สวัสดีครับน้องชายนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเอ่อเซ็นเซอร์วัดความเร็ว อ่ะไม่ต้องแกะแล้วกันอยู่ในนี้นะเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับในตัวพวกเอ่อ ที่เหมือนกันนะที่หน้าตาคล้ายกันเหมือนกันหมดเลยนะก็จะเป็นพวกเอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็จะเหมือนกันนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่จะเหมือนกันที่วัดความเร็วตรงสเตอร์หน้านะตัวนี้นะครับมันยังไงที่เฮียจะมาพูดมาเล่าให้ฟังวันนี้คือยังไงนะครับตัวนี้นะครับมันจะทำให้ถ้ามีปัญหานะมันจะทำให้เรือนไมล์รวนได้นะครับ เรือนไมล์รวนได้นะครับแต่ปัญหาน้อยที่จะเจอแต่ มันก็เจอนะอย่างเฮียบอกมันก็เจอแล้วกันก็บางทีมันมีมี เอฟ ซี ที่เด็กๆมาน้องอ่ะของเฮียก็เจอก็เจออยู่เหมือนกันนะครับทักมาถามเฮียนะก็เจอเหมือนกันนะครับว่าเซ็นเซอร์วัดความเร็วเสียนะครับเฮียก็เป็นซ่อมมงซ่อมไมล์เช็คไมล์อะไรให้หมดแล้วนะครับแต่พอไปถึงปุ๊บมันใช้ไม่ได้นะครับคือตัวนี้มันรวนรวนคือใช้ไม่ได้อาการเสียเสียยังไงเสียบไปปุ๊บเรือนไมล์เข็มกวาดมั่งไม่กวาดมั่งเรือนไมล์ติดติดดับดับหรือเรือนไมล์ ดับเลย นะติดอยู่นะแต่พอใส่เซ็นเซอร์ไปปุ๊บดับเลยไอคลิปตรงเนี้ยที่เฮียเคยบอกไว้ประมาณสามปีกว่าสี่ปีแล้วล่ะที่เคยเฮียลงเคยลง YouTube ไปนะครับเคยลงบอกไปอ่ะเฮียก็เลยนำกลับ ผ่านสามปีสี่ปีมาเฮียก็เลยนำกลับมาลงให้ใหม่แล้วกันนะครับเผื่อเผื่อช่วยน้องๆได้นะครับบางทีนะครับน้องๆลองดูนะเผื่อเจอเรือนไมล์ดับเรือนไมล์รวนเสียบไปแล้วเข็มกวาดมั่งไม่กวาดมั่งนะครับ ตีไปตีมาเฮ้ยไมล์กูซ่อมมาแล้วเฮ้ยไมล์กูใหม่แต่สายไฟกูโอเคแต่ทำไมเรือนไมล์กูดับดับติดติดนะครับหรือแฮงไปเลยนะลองเช็คเซ็นเซอร์วัดความเร็วตรงสเตอร์หน้าดูนะครับน้องชายนะลองดูนะครับบางทีมันจะตกม้าตายอยู่ตรงนี้แหละบางทีมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับแต่มันจะทำให้เรือนไมล์มีปัญหานะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูได้ว่าเฮ้ยในช่อง YouTube เฮียลงไว้สามปีกว่าแล้วลองเข้าไป search ในหน้า Google ได้เลยว่าเออเซ็นเซอร์วัดวิธีเช็ควิธีเช็คเซ็นเซอร์วัดความเร็ว หนึ่งสองห้า เอส นะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเลยลองเข้าไปดูนะครับผมมันเป็นอาการยังไงนะครับนะน้องชายนะวันนี้ก็มาฝากบอกไว้ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะนะเผื่อมีประโยชน์กับน้องๆโอเคนะครับตัวนี้ถ้ามีปัญหาทำให้เรือนไมล์เรารวนได้นะครับน้องชายแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าแต่ส่วนใหญ่ที่จะเจอจะเป็นจากสตาร์ทมือนะน้องชายสตาร์ทเท้าเฮียยังไม่เจอนะครับที่มีปัญหาเรื่องเรือนไมล์รวนนะส่วนใหญ่จะเจอแต่รุ่นสตาร์ทมือนะครับอ่ะน้องชาย